ความรักเคยดีต่อหัวใจ เคยนำทางให้ก้าวเดิน กลับต้องเผชิญกับความเจ็บช้ำดังมีดกรีดย้ำหัวใจ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับ โอ้โห มาถึงก็ ขออนุญาตรบกาแฟหน่อย อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ได้โฆษณานะ เมื่อคืนนี้ก็นะ อย่างที่รู้ๆกันนะจ๊ะนะ อ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ที่มุมด้านล่างตรงนี้มีผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรก็ลองจิ้มเข้าไปดูนะครับ หลังๆนี่มาส่วนใหญ่ผมจะเอาเรื่องของ เสื้อลิเวอร์พูลนะครับ มาใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะก็ มันก็จะไปเชื่อมโยงกับแอป Shopee Lazada อะไรพวกนั้นแหละนะครับก็ลองจิ้มเข้าไปเลือกดูราคามีทั้งหลักร้อยไปจนถึงของแท้หลักพันนะครับ แล้วแต่ว่าคลิปไหนผมจะ เจอร้านไหนนะครับอ่ะ มาพูดถึงกันหน่อยครับ เมื่อคืนนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แข่งนัด Boxing Day หงแดงก็ยังสยายปีกพรุบพรับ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 เหมือนเช่นเคย นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงฟอร์ม การเล่นนะครับในเรื่องของ ผลการแข่งขันคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้ก็ไปสรุปผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะครับ แชมป์เก่า 4 สมัยครับ ล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังไม่กลับนะครับ ยังไม่กลับ นำเอเวอร์ตันผู้มาเยือนก่อน สุดท้ายก็โดนทีมเยือนไล่ตีเสมอแล้วจบกันแบบนั้น ครึ่งนี้คู่นี้ ครึ่งหลังผมนั่งดูจนจบเกมนะครับ ผมเห็นเลยว่า คลิปที่ผมพูดเมื่อวานว่าทีมที่จะลุ้นแชมป์เหลือแค่ลิเวอร์พูลเชลซีและอาร์เซนอลน่ะ ไม่ใช่เรื่องเกินเลย แล้วผมก็เชื่อว่าแฟนแมนซิตี้ถ้าไม่เข้าข้างตัวเอง ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ย ขาดความมั่นใจแบบสุดๆ ตอนนี้ไม่ต้องไป พูดถึงการที่ทีมขาดโรรี่แล้วนะครับ ต้องมาคุยกันว่าไอ้ที่มีอยู่จะทำให้ซิตี้กลับมา ติดพื้นที่ยุโรปอย่างไร เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ นิวคาสเซิลชนะ ยังดีที่บอร์นมัธเสมอ แล้วก็เชลซีแพ้ นะครับ ยังมีช่องว่าง ยังมี ช่วงเวลาให้ซิตี้กลับคืนฟอร์ม แต่ต้องเร็ว ถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวมันจะมีหลายทีมแล้วการลุ้นพื้นที่ยุโรปมันจะยากขึ้น โดยเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ บอร์นมัธเสมอพาเลซ 0-0 นะครับ แล้วก็เชลซีไม่น่าเชื่อนะครับนำฟูแล่มก่อนจากโคพาเมอร์สุดท้ายเนี่ย โดนลูกทีมของมาโคซินวายิงแซงครับ นาทีที่ 82 ตีเสมอจากแฮร์รี่วิลสัน แล้วก็จากมูนิสนะครับ 90+5 มูนิสเนี่ยถือว่าเป็นกองหน้าตัวโจ๊กเกอร์ของฟูแล่มเลยนะครับ วันที่เจอกับลิเวอร์พูลก็ลงมายิงประตู แต่วันนั้นเนี่ยจบ 2-2 เชลซีก็คาบ้านไปอีก นิวคาสเซิลครับเจอกับทีม อย่างแอสตันวิลล่าที่ลุ้นพื้นที่ยุโรปเหมือนกัน ก็เป็นสาริกาดงที่ ฟอร์มดีกว่าครับ เปิดบ้านเอาชนะไป 3-0 และที่สำคัญเนี่ย ประเด็นมันอาจจะอยู่ที่กองหน้าอย่างจอห์นดูรันเนี่ยนะครับไปโดนใบแดงไล่ออกนาทีที่ 32 นะครับ ก็เลยทำให้ นิวคาสเซิลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยน่าจะนำอยู่ 1-0 นะครับนำอยู่ 1-0 จากแอนโทนีกอร์ดอนนาทีที่ 2 และนาทีที่ 32 เนี่ย ดูรันไปโดนไล่ออกนะครับคือใบแดงโดยตรงเลย หลังจากนั้นก็ครึ่งหลังก็โดนอีก 2 ลูก นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังแรงไม่หยุดนะครับของนูโน่ ซานโตเอสปิโกโตอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับดีผู้จัดการทีมของวูฟโอ้โหเมื่อคืนนี้ก็เปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปอีก1-0ทำให้ตอนนี้ฟอเรสต์มาแรงมากๆนะครับเรียกว่าคะแนนเนี่ยจ่อหลังของเชลซีเรียบร้อยนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันแพ้กับเวสต์แฮม 0-1 ครับแล้วก็คู่ดึกอีก 2 คู่นะครับหมาป่าวูฟแฮมป์ตันที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่เนี่ยนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-0แมนยูเองก็เสียค่า ต้องชดเชยนะครับจากการที่บรูโน่เฟร์นันเดสไปโดน2ใบเหลือง และโดนไล่ออกตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับนาทีที่ 47 โทษทีนะครับต้นครึ่งหลังไปโดนเหลืองที่2ต้นครึ่งหลังแล้วก็โดนใบแดงไล่ออก ใบเหลืองแรกนี่โดนนาทีที่18นะครับตอนนั้นเกมมันยัง 0-0 อยู่เลย พอเฟร์นันเดสโดนไล่ออกปุ๊บทีนี้ก็มาโดนลูก1จาก คุนย่านาทีที่58แล้วก็ ช่วงทดเจ็บนะครับก็เป็นควางฮีชอนนะครับก็ยิงปิดกล่องไปก็แพ้ไปอีกครับสำหรับลูกทีมของรูเบนอโมริม ไปคู่สุดท้ายครับคู่ตี 3ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแอนฟิลด์เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป3-1เมื่อวานฟันธงไป 4-1 ใช่ไหม ทีแรกว่าคิดว่าอย่างน้อยยิงเลสเตอร์แน่ๆ 3-3 3-0 ตั้งนาฬิกาปลุกตี 3ครับแต่ว่ากว่าจะงัวเงียตื่นมาได้เนี่ยคือทีมโดนนำไปแล้วนะครับผมตื่นมานาทีที่30กว่าๆ32มั้งที่ตื่นมานะครับ ก็มานั่งนอนดูไม่ใช่นั่งนะครับเพราะสลืมสลือง่วงๆไปดูตัวจริงของลิเวอร์พูลกันก่อนแล้วกันนะครับก็มีเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแดนกลางและกองหน้านะครับกองหลังนี้ไม่มีเปลี่ยนนะครับใช้ชุดเดิมผู้รักษาประตูก็อลิสันกองหลังฟันไดโกเมสเทนล็อบโบ ตรงกลางมีกาเฟนแบกกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับแต่อีกหนึ่งที่ถูกพักไปคือโซโบ ให้เคอร์ติสโจนลงมาเล่นแทนซึ่ง อาร์เนอร์ก็ตัดสินใจไม่ผิดเพราะว่าโจนส์คือ ถือว่าเป็นฮีโร่คนหนึ่งเพราะว่าลิเวอร์พูลโดนนำก่อนแล้วก็กำลังต้องการประตู ยิงตีเสมอยิงแซงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเคอร์ติสโจนที่ยิงแซง 2-1 นะครับก็สุดท้ายเป็นซาร่าที่ปิดกล่องช่วงท้าย ส่วนแดนหน้านะครับ ดาร์วินนูนเยสได้ออกสตาร์ทก่อนหลุยส์ดีอาร์สนะครับก็ลงเล่นเป็นตัวจริง ซ้ายขวาด้วย กักโปและซาร่านะครับนี่คือฝั่งของ ลิเวอร์พูลส่วนฝั่งของเลสเตอร์ก็ขาดเจมี่วาร์ดี้ไปนะครับใช้ดาก้าเป็นกองหน้าเป้า ตัวสำรองของลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่ามาครบแล้วนะครับโดยเฉพาะเฟเดริโกเคียซ่ากลับมามีชื่ออีกครั้งหนึ่งหลังจากป่วย นะครับตัวอื่นที่มีชื่อก็อย่างเช่นเอนโด ดิอาโซโบ เอเลียสโชตาซิมิกัสเคเลเฮอร์ควันซ่านะครับแล้วก็ตัวสำรอง ที่ได้ลงเล่นนะครับเปลี่ยนชุดแรกเนี่ยเป็น โดมินิกโซบอสไลกับดิโคโชตานะครับลงมาเล่นแทนเคอร์ติสโจนกับ ดาวิดนูนเยสนะครับ แล้วก็อีกชุดที่2เนี่ยเป็นคอตาซิมิกาสกับวาตารุเอนโดนะครับซิมิกาสก็ลงมาแทนร็อบโบส่วนเอนโดก็แทนกาฟินแบกนะครับนานๆเราจะเห็น อาร์เนอร์ชลอตเปลี่ยน กาฟินแบกออกนะครับ แล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยมันทด9นาทีเพราะว่า ครึ่งหลังนะครับมีการเช็ค VR อยู่2ลูกคือลูก 2-1 ของลิเวอร์พูลกับ ลูกที่กักโปยิงเข้าก่อนหลังจากนั้นนะครับแล้วโดนก็คือเช็ค VR 2 ช่วงเนี่ยก็คือนานมาก ลูกแรกได้จากเคอร์ติสโจนลูกที่2ไม่ได้เพราะว่าดาวินนูนเยส ไปอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าก่อนที่บอลจะทะลักมาหากักโปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็น ฮาวิเอเลียสที่ เป็นตัวสำรองคนสุดท้ายลงมาแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ ส่วนตัวบาดเจ็บก็คงจะ เร็วๆนี้แหละครับอย่างคอนเนอร์แบดลี่ ผมว่าอาจจะมาในช่วงต้นเดือนนะครับต้นเดือนมกราคม ส่วนโกนาเต้ก็คิดว่าภายในเดือนมกราหรือยังช้ากุมภาก็น่าจะกลับมาก็หวังว่าจะกลับมาเร็วๆตอนนี้คือลิเวอร์พูลเต็มถังมากบอกเลยว่าฟิตเปรี้ย <laughs> ฟิตเปรี้ยมากนะครับสำหรับลิเวอร์พูลตอนนี้แล้วก็อาร์เนอร์ชล็อตบริหารจัดการทีมสภาพความสดของลูกทีมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าลิเวอร์พูลมีช่วง 2-1 นะครับช่วงนำ 2-1 หรือแม้ 3-1 เนี่ยถ้าคู่แข่งไม่ไล่เนี่ยโอ้โหเคาะไม่รีบไม่เร่งนะครับถ้าจนกว่าจะ มีพื้นที่ว่างในแนวหลังมีช่องก็จะค่อยบุกต่ออะไรเนี่ยเป็นการผ่อนคลายอิริยาบถนะครับกล้ามเนื้อมันจะได้ ไม่ต้องเสียพลังงานเยอะนะครับ ก็ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมตื่นมานาทีที่32กว่าๆแล้ว32 33แล้วคือจะเข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกอ่ะเปิดมาอ้าว เวรและ 0-1 นะครับก็ไปดูโดนตั้งแต่นาทีที่6นะครับจากอาร์จิวแต่จริงๆก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลก็มีโอกาสจะได้นะครับแต่ผู้รักษาประตูมือ2มือ3ของเลสเตอร์เนี่ยเมื่อคืนไม่ใช่แดนนี่วอร์ดนะครับ เป็นใครไม่รู้ชื่อทางนู่นอะ ทางรัสเซียทางอะไรนู่นอะนะครับ ก็ ก็ถือว่าผลงานดีแต่ว่าแต่ละลูกที่โดนลิเวอร์พูลยิงก็สุดปัญญาจริงๆนะครับอายิวเนี่ยก็มักจะยิงลิเวอร์พูลอยู่แล้วเนาะแต่ปีก่อนๆหน้านั้นอยู่ทีมอะไรอายิวเนี่ยอยู่วิลล่าหรือเปล่า นะอยู่วิลล่าหรืออยู่เวสต์แฮมเนี่ยก็ชอบยิงลิเวอร์พูลเหมือนกัน นะพอมาอยู่เลสเตอร์ก็ยังยิงแล้วยิงนำยิงดีด้วยนะครับแต่เป็นการ คือเลสเตอร์เนี่ยขึ้นมาแค่3คนบอลจากด้านข้าง ช็อตนี้มันผ่านฟานไดมานะครับแล้วก็เป็นโรเบอร์สันที่อยู่ใกล้ๆก็โดนพิงแล้วก็กลับตัวยิงนะครับลูกนี้ก็ ถามว่าหลวมก็หลวมไปหน่อยแต่ถามว่าเสียง่ายก็เสียง่ายอาจจะเป็นการ ประกบแบบไม่เน้นไม่เด็ดขาดไปนิดนึงแต่ก็เอาละนะครับ ผมเคยพูดเสมอนะเวลาถ้าผมทำคลิปหรือพูดถึงเกม พากย์เสียงอย่างเงี้ยนะบรรยายสดเงี้ย ผมจะชอบพูดเสมอว่าถ้าทีมเราทีมเชียร์เราหรือของคู่แข่งของใครก็ตามนะครับถ้าทีมโดนยิงต้นเกมเนี่ย มันยังดีกว่าไปโดนยิงทดเจ็บอย่างเชลซีเนี่ยเห็นไหมครับ โดนยิงนาทีที่90+5เนี่ยแพ้คาบ้านเลยอย่างนั้นน่ะตายคือไม่มีเวลากลับมาฟื้นคืนชีพนะครับแต่ถ้าโดนยิงต้นเกมอย่างเงี้ย มันมีเวลาที่จะให้เราได้แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไล่ยิงคืนซึ่งลิเวอร์พูลก็ทำให้เห็นแล้วว่าโดนก่อน ก็ I don't care นะครับมันไม่เหมือนตอนที่เจอกับ Nottingham Forest วันนั้นยังเกมลุกยังกูกูกะกักช่วงต้นฤดูกาลนะครับ ก็เป็นประตูนำของทีมเยือนอย่างจาก เลสเตอร์นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยกว่าจะไม่ได้ประตูตีเสมอก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกนะครับจริงๆก่อนหน้ากักโปยิงตีเสมอเนี่ยโมซาล่าก็ได้ปั่นชนคานลูกนั้นผมนึกว่าหายไปแล้ว นะครับแต่ให้หลังก็คิดว่าอ่ะโอเคแม่งซาร่ายิงชนคานเดี๋ยวครึ่งหลังค่อยมาว่ากันใหม่ลิเวอร์พูลมันมักจะมาแรงครึ่งหลังอยู่แล้วแต่คิดอยู่ในใจว่า ยังไงประตูก็มาแต่จะดีพอที่จะ ชนะหรือเปล่าเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าดาร์วินนูนเยสก็อย่างที่เห็นนะมีช็อตเจ้าตัว ยิงเองเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกมีเหมือนกันแต่มันมักจะแบบ โดนขวางโดนบล็อก อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือติดเซฟก็มีให้เห็นเจ้าตัวก็แสดงพลัง passion ให้เห็นว่าเฮ้ยกูตั้งใจแล้วนะแม่งทำไมติดโน่นติดนี่อะไรเงี้ยก็ให้กำลังใจน้องกันต่อไปนะครับ ส่วนประตูตีเสมอของลิเวอร์พูลก็มาจากโคดี้กักโปครับอยู่ริมเส้นทางซ้ายจี้จี้แล้วก็ตัดในแล้วก็โค้ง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 นะครับลูกนี้ก็จริงๆก็ไม่ค่อยโค้งหรอกลูกยิงของกักโปตีเสมอมันพุ่งวาบแล้วก็เข้าหน้าต่างเสาสองไปมากกว่าโค้งนิดหน่อยนะครับไม่ได้โค้งเยอะ สุดปัญญาที่ผู้รักษาประตูเลสเตอร์จะเอาอยู่ ส่วนพักครึ่งและครึ่งหลังลงมาลิเวอร์พูลโหมใส่แหลกลานเลยครับครึ่งแรกในครองบอลไปถึง 72% ครึ่งหลังมาก็กระหน่ำแหลกไม่หยุดเลย นะครับแล้วก็มาได้ประตูขึ้นนำจากเคอร์ติสโจนส์นะครับนาทีที่ 49 นะครับเป็นการเล่นเกมขึ้นเกมกันมาทางฝั่งขวาไม่ว่าจะเป็นเทรนต์ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โมซาล่านะครับหรือแม้กระทั่งเคอร์ติสโจนส์เองก็ตามนะครับ บทบี้ press เอาบอลมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยบอล มันถูกจ่ายไปให้กับอเล็กซิส แล้วก็ตบเข้าในมาเป็นเคอร์ติสโจนที่วิ่งเข้ามา tap in นะครับให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำนาทีที่ 49 ต้นครึ่งหลังนำตอนนั้นคือแบบลิเวอร์พูลนะ เริ่มมีดึงเกมมีผ่อนคลายมีโน่นมีนี่นาทีที่ 70 กว่าก็อย่างที่บอกนะครับทางชาร์ลอตก็เอาโดมโซโบกับโชต้าลงมานะครับ ส่วนโซบอสไลน์เนี่ยมาโดนใบเหลืองนาทีที่ 80 นะครับไปเบรกเกมสวนกลับของเลสเตอร์นัดหน้าเจอกับเวสต์แฮมที่บ้านของขุนค้อนเนี่ย <laughs> โดมินิกโซบอสไลน์จะไม่ได้ลงนะครับ แหมผิดแผนไปนิดนึงเกือบจะถึงนัดที่ 19 แล้วถ้าถึงนัดที่ 19 เนี่ยเขาจะไม่ได้เชิงว่าล้างใบเหลืองหรอกก็คือจะยังไม่โดนแบนจะสามารถ สะสมใบเหลืองได้อีก 5 ใบเป็น 10 ใบถึงจะโดนแบนนะครับแต่นี้พอมาโดนก่อนนัดที่ 19 ก็ต้องชดใช้ โทษในนัดต่อไปนะครับกับเวสต์แฮมโซโบก็จะไม่ได้ลง หลังจากนั้นอีก 2 นาทีครับประตู 3-1 ของลิเวอร์พูลก็มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเมื่อซาร่าได้บอลทางฝั่งขวาแล้วก็จี้จี้และพวกก็ คือมีผู้เล่นกองหลังถ้าใครจำได้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับ ฟูลแลมหรือเจอกับนิวคาสเจอกับสเปอร์ล่าสุด คือมันเหมือนมีกองหลังยืนขวางเหลื่อมๆอ่ะเหมือนซาร่าปั่น คือรู้ว่าปั่นไปเนี่ยมันจะต้องโค้งอ่ะปั่นโค้งซ้ายนิดนึงนะมันจะผ่านบล็อกตัวแรกแล้วก็จะผ่านบล็อกตัว2ซึ่งตัว2ของคู่แข่งเนี่ย จะคอยคุมพวกกองหน้าหรือกองกลางของลิเวอร์พูลที่เติมมาอยู่ปากประตูนะบอลมันก็จะโค้งมันจะผ่านไปแบบเนี้ย ซึ่ง ครั้งนั้นอ่ะ ซาร่าเปิดไปเนี่ยน่าจะเป็น ดิอาซหรือกักโปนี่แหละนะครับที่เข้ามา สอดเข้ามาทำประตูแต่เมื่อคืนเนี้ย คือตาของซาร่าแทบไม่ได้มองประตูเลยใครได้ดูถ่ายทอดสดหรือได้ดูไฮไลท์ลองดูนะตาของซาร่าอาจจะมองแค่หางตาคือเราไม่แทบดูถ่ายทอดสดผ่านทีวีแทบไม่รู้เลยว่า ซาร่ามองประตูเหมือนเขามองหาเพื่อนแต่ว่ากูก็เปิดไปช่องเนี้ยที่มันมีกองหลัง ผู้เล่นของ คู่แข่งอะตัว1ตัว2แล้วมันก็ผ่านไปเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันบังสายตาผู้รักษาประตูด้วย ก็โค้งเข้าเสา2ไปเลยนะครับนี่เป็นประตู 3-1 ซึ่งซาร่าก็แบบ ยืนเตะท่าหล่อเลยโอ้โห มันผ่อนคลายตอนนั้นผ่อนคลายนะครับฟานไดก็ เข้ามาพูดคุยอะไรบางอย่างก็คงลักษณะแบบขอบคุณอะที่ทำให้เกม มันผ่อนคลายเร็วขึ้นนะครับเพราะว่า ประตูนาทีที่82นะครับลิเวอร์พูลนำ 3-1 นะครับหลังนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผู้บรรยายก็ยังบอกว่า ปิดกล่องนะครับปิดกล่อง 3-1 ในปิดกล่องแน่นอนนาทีที่82แม้ว่าจะต่อเวลาไปถึง9นาทีก็ตามเพราะว่าเลสเตอร์ครึ่งหลังเนี่ยเหมือนจะมีโอกาสได้ เข้าทำอยู่แค่หนเดียวมั้งแต่ดาก้าเนี่ยยิงแป๊ก ลูกนั้นอ่ะตอนนั้นลิเวอร์พูลยังนำแค่ 2-1 ถ้าตรงนั้นดาก้าได้ยิงแบบเต็มตีนนะผมบอกเลยว่าก็มีเสียวเหมือนกันนะครับอาจจะต้องมาเหนื่อยในช่วงท้ายอีกเหมือนกันนะครับเอาละอย่างน้อยที่สุดก็ยังเสียประตูแต่เสียน้อยลง นะครับโดยเฉพาะกับศักยภาพของทีมที่ อ่อนกว่าลิเวอร์พูลเยอะนะใช้คำว่าอ่อนกว่าเยอะ อ่ะจบเกมหงแดงเก็บอีก3แต้มนะครับกลายเป็นแข่ง17ชนะ13เสมอ3แพ้ไปนัดเดียว ยิงได้40เสีย17นะครับประตูได้เสียบวก23คะแนน42ทิ้งห่างเชลซีอันดับ2ไป7แต้ม แถมยังแข่งน้อยกว่า1นัดด้วยทิ้งห่างอาร์เซนอลเอาโทษทีทิ้งห่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่3แล้วนะครับเจ้าป่า34แต้มเนี่ย ลิเวอร์พูล นำอยู่8คะแนน แล้วก็อาร์เซนอล33แต้มลิเวอร์พูลนำอยู่9คะแนน ด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันนะครับด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันลิเวอร์พูลนำห่างอาร์เซนอลอยู่9แต้มคืนนี้ปืนใหญ่จะเจอกับม้าขาวอิปสวิชทาวน์ ก็แฟนอาร์เซนอลนะพี่ปัญญาเพื่อนผมที่อยู่จันทบุรีก็เมื่อคืนนี้แช่งทุกคู่เลยเหมือนกันแต่ก็ แช่งสำเร็จแค่คู่แมนซิตี้กับคู่เชลซีนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลตอนนี้ขึ้นมา29นะครับอาร์เซนอลนี่ยังเบาหน่อยเพราะว่าคะแนนยังนำหน้านิวคาสเซิลอยู่4แต้ม แถมยังแข่งน้อยกว่านิวคาสเซิลอยู่1นัด นะครับอันนี้อันดับ top 4เนี่ยก็ยังดีหน่อยแต่ว่าฟอเรสต์นี่คือตัวแมงวีแมงวันแล้วตอนนี้ป่วน ส่วนแมนซิตี้นะครับ เมื่อคืนนี้เสมอก็ได้แต้มเดียวนะครับมี28เท่ากับ ฟูลแลมแล้วก็แอสตันวิลล่ายังโชคดีที่วิลล่าแพ้นิวนะ เมื่อคืนนี้แต่ก็โดนนิวคาสเซิลแซงขึ้นไปนะครับส่วนไบรตันเดี๋ยวจะแข่งคืนนี้ถ้าไบรตันชนะก็จะมี28เหมือนกันสเปอร์ตอนนี้ไม่ใช่ทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกคือลิเวอร์พูลแล้วนะครับเพราะลิเวอร์พูลยิงไป40สเปอร์เมื่อคืนนี้ยิงไม่ได้ก็หยุดอยู่ที่39ประตูและเสียไปถึง26ลูก ก็ยังหยุดอยู่ที่11นะครับส่วนแมนยู อยู่อันดับ14นะครับรูเบนอโมริมมาตอนนี้คือ น่าจะชนะในลีกนัดเดียวยังหยุดอยู่ที่22แต้มยังดีว่าอันดับ15อย่างเอเวอร์ตันเนี่ย นะครับ แข่งน้อยกว่าแมนยู1นัดแต่ว่าคะแนนช่องว่างมันห่างจากแมนยู5แต้ม แมนยูก็ยังพอ มีช่องว่างให้หายใจอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวจะรูดลงไปถึงอันดับ15 16อีกจะแย่เอานะครับ สัปดาห์หน้าลิเวอร์พูลจะไปเยือนเวสต์แฮมนะครับน่าจะแข่งวันอาทิตย์ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับจะเจอกับเนี่ย2นัดต่อไปลิเวอร์พูลจะเจอกับทีมอันดับ13กับ14นะครับสัปดาห์หน้านัดต่อไปจะเยือนเวสต์แฮมและวันที่5มกราคมขึ้นศักราชใหม่จะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับแมนยูแดงเดือดต้อนรับศักราชใหม่ก็ ไม่รู้อะเวสต์แฮมเสียไป30ประตูแมนยูเสียไป24ประตู ต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลที่เกมรุกโหดที่สุดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ จะเป็นยังไงไม่รู้แต่ที่แน่ๆ ผลการแข่งขันโคตรเป็นใจถ้าคืนนี้อาร์เซนอลไม่ชนะม้าขาวอิปสวิชทาวน์ผมเชื่อว่าบ่อน รับแทงพนันที่ถูกกฎหมายที่อังกฤษเนี่ยจะต้องปรับราคาอัตราต่อรองของลิเวอร์พูล ลงอีกแน่นอนจากเดิมแทง2จ่าย1คือเอาเงิน2บาทไปแลก1บาท คือขาดทุนอยู่แล้วนะครับคือ บ่อนเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะได้แชมป์นะคนอื่นนี่ยังแทง 1 บาทได้ 5 บาทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พูดให้เข้าใจแบบภาษาชาวไทย <laughs> แบบคนไทยนะครับ อ่ะก็ฝากเอาไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เอาไว้เดี๋ยวคืนนี้มารอลุ้นผลของอาร์เซนอลต่อว่าจะตามติดลิเวอร์พูลไปได้แค่ไหนนะครับ ถ้าชนะก็จะแซงเชลซี แซงฟอเรสต์ขึ้นไปอยู่รองจ่าฝูง แต่ถ้าสะดุด ทีมที่ยิ้ม แล้วก็ชื่นใจที่สุดไม่ใช่เชลซีกับฟอเรสต์ครับ แต่คือลิเวอร์พูลนั่นแหละ เพราะคู่แข่งเนี่ย สลับกันออกทะเล แล้วหงแดงยังค่อยๆเก็บนัดที่จะแพ้ก็เสมอ นัดที่จะเสมอก็ชนะนะครับ โดนนำก่อนตอนนี้ก็แซงกลับมาได้ มีพลังมี passion มีความกระเฮี้ยนกระหือรือ มีความกระหายในชัยชนะอยู่ตลอด ลุยกันต่อไปครับ Never give up you will never walk alone เชียร์กันแบบนัดต่อนัด รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย มีโอกาสเดี๋ยวมาพบคุยกันใหม่กับ พ่ออุ้ม Football Life ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ